ในวันนี้นะครับสิบนักสู้ชุดใหม่ของเรายืนเข้าประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปทักทายดารานักสู้ของเรากันหน่อยกันดีกว่านะครับท่านแรกคุณใหญ่ฝันดี สวัสดีครับโอ้โห
กระดูกแตกเลย
เดี๋ยวทำทำท่าอะไรฮะเนี่ยเมื่อกี้
เป็นนักสู้ไงมันต้องมีท่ามีอะไรแบบไหว้เสร็จสามมุมแล้วก็
อ๋อ แล้วทำไมทำเสร็จมันเหมือนมีต้องจับหลังด้วย
คือเมื่อกี้กระดูกลูกหลังเนี่ยมันเคลื่อนนิดนึง
อ๋อ
อายุมากแล้วฮะ
เตรียมตัวมายังไงบ้าง
ความรู้รอบกายรอบโต๊ะรอบเตียงมีครบหมดทุกอย่าง
อะไรนะสสุดท้ายอะไรนะขออีกที
รอบเตียง
รอบเตียงนี่มันคืออะไรบ้างความรู้แถวนั้น
คือบางทีอยู่กับหมอถ้าสมมุติเป็นคำถามเกี่ยวกับหมอเข็มฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยผมตอบได้หมด
เตียงคนไข้
ใช่
เอาล่ะยังไงก็วันนี้ขอให้คุณฝันดีนะครับโชคดีแล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาที่ดารานักสู้ท่านต่อไปคุณฝ้ายแอมฟอร์ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ค่ะตอนนี้ก็เป็นพิธีกรอยู่ค่ะมีพิธีกรอยู่รายการหนึ่งค่ะ
แล้ววันนี้เตรียมตัวมายังไง
วันนี้เหรอคะจริงๆเราก็คือติดตามรายการก็ดูแบบย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไอตอนที่ดูอยู่บ้านเนี่ยรู้สึกว่าแบบว่า เฮ้ยทำได้อะแต่พอมายืนอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วหนูรู้สึกว่ามือสั่นมากแล้วมือเย็นมากคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนเหมือนกัน
เหรอ
ไม่เป็นนะครับ
ไม่เป็นเหรอคะ
คุณใหญ่เป็นไหมฮะ
ไม่รู้สึกเหรอคะ
มือร้อนเผาตลอดเวลา
เลือดอุ่นเราเป็นคนเลือด
อุ่นเป็นคนเลือดอุ่นไม่ได้เลือดเย็นด้วย
เอาล่ะตื่นเต้นไม่เป็นไรเราเก็บเอาไว้ก่อนได้นะครับรอผู้เข้าแข่งขันได้เดี๋ยวเราลองพิสูจน์กัน
ได้ค่ะเดี๋ยวมารอลุ้น
ขอให้น้องฝ้ายโชคดี ดารานักสู้ท่านต่อไปคุณมิงยูมิโกะ เสียงเดี๋ยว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 เสียงเสียงกรี๊ดดังมากเลยแล้วไม่ใช่มาจากผู้หญิงนะดูผมสั้นดูแนวทอมทอมทั้งนั้นเลยเอออันนี้อันนี้เป็นกองเชียร์ส่วนตัวเหรอฮะ
เอาเอามาจากบ้านเลยค่ะ
เอามาจากบ้านเลย
ใช่ไม่ใช่
อ๋อตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้างครับน้องมิ้ง
อันนี้ก็เป็นพิธีกรค่ะแล้วก็กำลังถ่ายทำละครคุณชายไก่ต้งทางช่องเจ็ดด้วยค่ะ
โอ้นี่มีผลงานละครด้วย
ค่ะ
แล้วเตรียมตัวมายังไงบ้างครับวันนี้
ก็ปกติก็เคยได้ดูรายการอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเมื่อคืนก็เพื่อความแม่นยำไปดูย้อนหลังใน YouTube มาด้วย
แล้วตอนดูเราตอบได้ไหม
ตอนดูตอบได้ค่ะแต่คิดเหมือนพี่ฝ้ายเลยพออยู่ตรงนี้รู้สึกว่ามันสั่นๆยังไงก็ไม่รู้ทำไมมันถึงมือเย็นๆตื่นเต้นตื่นเต้น
ขอถามนิดนึงคือนี่เอ่อ ถือศีลกี่ข้อครับวันนี้
ทำไม
ทำไมฮะ
คือคือคนอื่นใส่คลุมโทนดำมาแล้วเห็นใส่ชุดขาว
คือน้องเขาสว่างมาเลย
เออแบบเด่นมากอะครับ
ก็ขาวมีคลิปดำ
ชุดขาวสุภาพเรียบร้อย
สวยสวย
อ่าแล้วครับอ่ะยังไงวันนี้ขอให้น้องมิ้งโชคดีเช่นกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มาถึงดารานักสู้ท่านต่อไปวันนี้จะทำได้ดีแค่ไหนเอาใจช่วยแตงโมพงษ์พิสุทธิ์
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เต้นเต้นหรือพยายามจะถีบใคร
ไม่ได้ถีบครับผม
ไม่จริงหรอก
เขาบอกว่าพี่ฝันเด่นเนี่ยเขาบอกว่า
ฝันดี
ฝันดี
ก็ผมไม่ได้พูดถึงพี่อะทำไมอะก็ผมไม่ได้พูดถึงพี่อะทำไมอะ
อ่า
อ่าผมบอกอย่า
อยากมีเรื่อง
ผมบอกฝันเด่นน่ะ
รู้นะเมื่อกี้สะบัดแข้งสะบัดขาอะไรเสื้อเกงในตัวเล็กมาใส่ใช่ไหมล่ะ
เนี่ยก็รู้ทันตลอดเลยนะฮะแต่โชคร้ายนิดนึงฮะ
ครับ
วันนี้ผมไม่ใส่ครับผม
ถ้ามาถามถึงแตงโมแตงโมน่าจะมีประสบการณ์เยอะที่สุดในบรรดาสิบคนนี้เลย
ผมมาตอบที่นี่นะฮะรวมๆแล้วเนี่ยได้หลายข้อมากๆเลยวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะฮะว่าวันนี้นะผมยังไม่ทราบว่าเขาเป็นใครถ้าเขาเลือกผมเนี่ยชะตาเขาขาดเลยนะฮะ
อ่า ครับ อ่า โอ้โหอย่างนั้นเลย
จริงๆจริงๆเป็นผู้ชายต้องล่วงแต่ถ้าเป็นผู้หญิงอีกอย่างหนึ่ง
นี่ถือว่าขู่เลยนะ อ่ะ เอาล่ะ
ดวงจะดีดวงจะดี
อ่ะยังไงก็ขอให้แตงโมโชคดีแล้วกันเอาล่ะเตรียมตัวให้พร้อมเลย
ครับ